Tech on Time เรียกว่าเทคโนโลยี 3 มิติที่กำลังมาแรงในตอนนี้นั้น คงจะหนีไม่พ้นเครื่องปริ้น3มิตินั่นเอง โดยเครื่องปริ้น3มิตินั้นสามารถจำลองชิ้นงานก่อนลงมือทำได้อย่างสมจริงที่สุด ช่วงนี้มีเทคโนโลยีเครื่องปริ้น3มิติรุ่นใหม่ที่ได้ชื่อว่ามีขนาดเล็กที่สุดในโลก แถมราคายังไม่แพงอย่างที่คิดอีกด้วยมาฝากกันครับ iBox Nano คือเครื่องปริ้น3มิติที่เรากำลังจะพูดถึงครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆ แท่นขุดเจาะน้ำมันขนาดเล็กครับ โดยเจ้า iBox Nano นะครับ ให้ความคมชัดในการปริ้นมากถึง 328 ไมครอน ซึ่งก็มากกว่าเครื่องปริ้น3มิติทั่วไป แถมยังง่ายต่อการพกพาไปทำงานในที่ต่างๆด้วย เพราะว่าตัวเครื่องนั้นมีความสูงเพียงแค่ 10 เซนติเมตร นอกจากนี้นะครับยังมีช่องต่อ USB กับ Wi-Fi built-in ที่จะให้ผู้ใช้นั้นสามารถใช้เชื่อมต่อกับการทำงานกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กได้ และยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ถึง 10 ชั่วโมง ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนั่นเอง โดยกลไกภายในที่ออกแบบมาให้มีการปริ้นที่รวดเร็ว และยังมีระบบลดเสียงรบกวนที่เกิดจากการทำงานของเครื่องด้วย แต่สามารถใช้เรซินในการปริ้นอย่างเดียวเท่านั้นครับ โดยเครื่องปริ้น3มิติ iBox Nano นั้นใช้เวลาระดมทุนได้ทะลุเป้าที่วางไว้เพียงแค่ 18 วันเท่านั้น และจะเริ่มขายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมกราคมปี 2015 นี้ครับ Tech on Time.